ราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลย
เอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถ
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิ
นะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติง ภะคะวะโต อะระหะโต สัมโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธัง พระมเนเวเสโสเตจันตาลปุถุเสตินานันตหังสีนังโลมินาลตานังนปันโอภะคะวะโตปัจจโสโสภะคะวะเอตตะโว จา ปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปา เอสังอุปัสสโมสุโข เปตานังอุปกปติ อิทิ
เช้าของวันนี้ในการจัดเตรียมกำหนดการสถานที่นะครับต้องกราบขอบพระคุณสำนักงานจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้จัดเตรียมสถานที่ในการประกอบพิธีกราบขอบพระคุณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้อนุเคราะห์ในการประดับผ้าระบาย อนุกราบขอบพระคุณนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้สนับสนุนเก้าอี้ในการประกอบพิธีในภาคเช้าของวันนี้ กราบขอบพระคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้อนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีจัดเตรียมสถานที่ประกอบในภาคเช้าของวันนี้ครับกราบขอบพระคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาดูแลขั้นตอนในการประกอบพิธีสงฆ์ครับ
ประสานทั้งในส่วนของรถเข็นเพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนและในส่วนพิธีการต่างๆและขอบพระคุณอย่างที่สุดนะคะในส่วนของการเผยแพร่ข้อมูลซึ่งเป็นภาพแห่งความปิติที่ได้มีโอกาส ร่วมกันประกอบพิธีสำคัญนี้นะคะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ช่วย ทำในบ้างช่วย